เมื่อแก่ชราไม่ใช่แค่โรคภัยเท่านั้นที่น่ากลัว แต่ยังมีคนห้าประเภทที่ควรหลีกให้ไกลยิ่งกว่าสัตว์ร้าย ประเภทที่หนึ่ง คนโกหก ปากหวานแต่ใจเต็มไปด้วยเล่ห์กล ประเภทที่สอง คนโลภมาก เห็นแก่ผลประโยชน์ ลืมบุญคุณและความสัมพันธ์ ประเภทที่สาม คนอกตัญญู ได้รับความช่วยเหลือเท่าไหร่ กลับตอบแทนด้วยการทรยศ ประเภทที่สี่ คนปากร้าย ชอบเสียดสี พูดคำทำร้ายใจ ทำให้จิตใจเราป่วยตาม ประเภทที่ห้า คนเสแสร้ง ภายนอกดูดี แต่ลับหลังแทงข้างหลัง เมื่อแก่ชรา เวลาไม่เหลือมากพอที่จะเสียไปกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ การใช้ชีวิตอย่างฉลาด คือรู้จักเลือกคบ เลือกใกล้คนที่ใช่ หลีกห่างจากห้าประเภทนี้ ใจสงบ กายแข็งแรง ชีวิตบั้นปลายจึงมีความสุขแท้จริง